สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับน้องไทเกอร์อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องไทเกอร์พากินอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้น้องไทเกอร์จะทำกินเองนะครับผม วันนี้น้องไทเกอร์จะมาทำขนมปังทอดไส้กรอกชีสนะครับผม เป็นชีสแผ่นของเซเว่นนะครับ แล้วก็ไส้กรอก แล้วก็มีเกล็ดขนมปังด้วยนะครับผม แล้วก็มีไข่ด้วย เดี๋ยวน้องไทเกอร์จะพามาดูว่ามีอะไรบ้างอีกทีนะครับ นี่เลยครับ ก่อนที่เราจะทำกันนะครับผมก็ล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับ โอ้ย ล้างมือให้สะอาดแล้วเราก็ทำได้เลยนะครับผม น้องไทเกอร์ก็ล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะมีขนมปัง 4 แผ่นนะครับ แล้วแต่คนจะเอากี่แผ่นก็ได้นะครับ แล้วก็มีมีด แล้วก็มีเกล็ดขนมปัง แล้วก็มีชีสแผ่นของเซเว่นนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีฮอทดอกนะครับผม แล้วก็มีไข่ ตีให้เข้ากันก่อนเลยนะครับผม เริ่มแรกเลยให้เราตัดตรงนี้เลยนะครับ ตัดขอบที่ไม่กินนะครับผม ไม่ใช้อ่ะ ตัดเลยนี้ ลูก ตัดนี้ แล้วก็เราก็วางข้างๆนะครับ แล้วก็ตัดตรงนี้นะครับ ได้แล้วนะฮะ เราตัดให้ครบ4มุมเลยนะครับผม เดี๋ยวน้องไทเกอร์จะตัดอันนี้ให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวตัดไปตอนน้องไทเกอร์ตัดเสร็จเลยนะครับ ต่อเลยนะครับผม น้องไทเกอร์ก็ได้ตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปให้เราเอา3อันนี้วางไว้ก่อน แล้วก็เอาหนึ่งมาไว้บนถาดนะครับผม เขียงนะครับ เราไม่มีไม้กิ้งก็เลยใช้น้ำมันหอย เดี๋ยวให้รีดแบบเป็นแผ่นๆเลยนะครับ แต่ไม่ขาดนะครับ รีดเป็นแผ่นๆแต่ห้ามให้ขาดเด็ดขาดนะครับ นี่ เรารีดได้เป็นแผ่นประมาณนี้แล้วนะครับ ให้เราเอาชีสนะครับ นี่ชีสแผ่นของเซเว่นนะครับ แกะมันออกมานะครับผม เดี๋ยว แกะยังไงอะพอเราแกะอย่างนี้ได้แล้วนะครับทุกคน นะเราแกะหนึ่ง มี2แผ่นให้เราโปะเอาแผ่นออกมาโปะก็ได้นะครับหรือว่าจะโปะทั้งพลาสติกนี้ให้เราทำให้มันติดกับขนมปังของเราก่อนแล้วเราก็ค่อยดึงออกนี่เป็นวิธีที่ง่ายมากเลยนะครับผม แนะนำนะครับให้ล้างมือก่อนทำนะครับผมแล้วก็ใส่ฮอทดอกไปลงไปในนี้นะคะ แล้วก็หมุน หมุนหมุน นี่ เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะแล้วเราก็วางใส่จานไว้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนน้องไทเกอร์ทำเสร็จเลยนะครับ พอเราห่อเสร็จได้ครบ4ชิ้นแล้วนะครับนี่ น้องไทเกอร์กับแม่เป็น คนช่วยกันห่อนะครับผม แล้วเราก็เอามาชุบไข่ที่เราตีนะครับไข่นี่จะมี2ฟองนะครับตีให้ไม่ละเอียดมากนะครับผม แล้วก็จุ่มลงไปเลยนะ ล้างมือให้สะอาดด้วยนะครับ พอจุ่มได้แล้วนี้ จุ่มได้ครบ จุ่มให้หมดเลยนะผม อย่าให้เหลือ พอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับให้เราไป จุ่ม เกล็ดขนมปังของเรานะครับผม แล้วก็ปิดซ้ายปิดขวาให้ทั่วเลยนะครับผม ให้เปิด แล้วอย่าลืมนะครับให้เราปิดตรงนี้แบบสนิทสนิทเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเอาไปทอดเนี่ยไส้ ชีสข้างในมันจะเยิ้มออกมาได้นะครับผมให้เราปิดให้สนิทเลยนะครับตรงนี้ เราได้ที่แล้วนะครับเราก็เอานำมาวางนะครับแล้วก็ทำให้ครบ4อันไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวน้องเทค ต่อไปนะฮะ ให้เราตั้งน้ำมันพืชนะครับผมแล้วก็ตั้งกระทะเป็นไฟอ่อนนะครับผม วิธีดูว่า กระทะเราร้อนแล้วให้หยิบ เกล็ดขนมปังมา1อันนะครับแล้วก็ใส่ลงไป อันนี้คือร้อนแล้วนะครับผม แล้วเราก็ใช้ตะหลิว ใช่ไหม ตะหลิวดากลงไปตรงนี้1ชิ้นนะ แล้วเราก็ ลงมันไปทอดเอามันลงไปทอดนะ แล้วเราก็เขี่ยเขี่ย แล้วเราก็ตักอันต่อไปนะครับ นี่ก็จะได้ อย่างนี้นะครับเดี๋ยวน้องไทเกอร์จะทำให้ครบ4อันเลยอุ้ย น้ำมันกระเด็น แล้วก็ ถ้ารอให้ ตั้งไฟกลางนะครับผม ให้เราเอาเกล็ดขนมปังลงไป1ชิ้นแล้วเราจะรู้ว่า มันร้อนหรือยังไม่ร้อนนะคะ ดูตอนนี้สิครับ นี่เริ่มได้ที่แล้วนะครับผมได้ที่สีน้ำตาลเป็นหนึ่งอันแล้วนะครับหนึ่งฝั่ง ตัดไปน้องไทเกอร์ทำเสร็จเลยนะครับไปดูกันก็เด่น ต่อไปนะฮะให้เราตักอันที่ ยังไม่เหลืองนะครับผมให้เราตักเอาตะหลิวตักขึ้นมาใส่ ตะแกรงนะครับผม แล้วก็ตักอีกนะฮะ ถ้าไหน พอเราตักได้ครบแล้วนะครับผม เพราะว่าที่ตักใส่ตะแกรงเพราะว่าให้มันสะเด็ดน้ำมันนะครับผม อันที่ยังไม่เหลืองนี่อย่าเพิ่งตักนะฮะให้มันตากใส่ตรงนี้ก่อนนะครับให้มันสะเด็ดน้ำมันรอก่อนนะครับผม แล้วก็เขี่ยๆดูนะฮะดูแล้วก็เขี่ยๆนะฮะ เอ้ามันเขี่ยไม่ได้อะ นี่เขี่ยๆดูฮะกลับด้านมันไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นึงนะครับ พอเราได้ทั้งหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวน้องไทเกอร์จะมาตัดให้ดูนะครับ ชีสมันจะเยิ้มหรือเปล่านะทางนี้ ตัดตรงนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ตัดหัว
ตัดหัวแล้วก็
ตัดท้าย
ตัดหัว
มือจับเลยลูกมือ
ตัดหัวนะฮะ โอ
แล้วก็ตัด้ฝั่งโน้นด้วยค่ะ
แล้วก็ตัดท้ายนะครับ
ตัดตรงกลางเฉียงเฉียง
อุ้ย แล้วก็ตัดตรงกลางนะคะ
เฉียงเฉียงลูกนั่นแหละครับ
นี้
ตัดแรงๆค่ะตัดแรงๆตัดให้มันขาด แล้วก็ไปตั้ง
ตั้งอย่างนี้
หนูเอาโน้นตั้งตรงนู้น นั่นแหละค่ะ
แล้วก็จะได้ ขนมปัง ม้วนไส้กรอกชีสอร่อยอร่อยแล้วนะครับผม นี่นะครับทำเป็นอาหารว่างตอนเช้าได้นะครับผม ดูเฮ้ยหน้าตาสวยไหมครับ เกือบตายตอนจบแล้วมั้ยล่ะ เดี๋ยวน้องไทเกอร์จะชิมให้ดูนะครับว่าอร่อยแค่ไหน อร่อย ใครๆที่กินฝีมือตัวเองก็อร่อยทั้งนั้นแหละครับ แล้วไทเกอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมด้วยนะคะบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ